ค่ะดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดีครับผมกิติพันธ์นุตยกุลครับ
ค่ะได้เวลาเรื่องจริงคนบันเทิงค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่แหม่มครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่คือวันพฤหัสบดีที่ 5 กรกฎาคมกับโต๊ะข่าวบันเทิงนะครับ 4838777 ครับวันนี้เรามีข่าวความรักนะครับของคนในวงการนะครับเราเลยถามท่านผู้ชมว่าถ้าท่านมีคนรักนะครับความรักของท่านกับคนรักนั้น
ค่ะ ค่ะ
จะขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะครับ 4838777 ครับ
ค่ะส่วนข่าวบันเทิงเมื่อวานนี้เรียกว่ามีหลายข่าวที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะมาดูข่าวนี้กันก่อนค่ะหลังจากที่มีข่าวว่าพิธีกรทีวีชื่อดังสอเสือเนี่ยนะคะแยกเตียงภรรยาเหตุกิ๊กอดีตนางงามค่ะซึ่งหลายคนก็พุ่งไปที่พี่ดูสัญญาคุณากรนะคะนักข่าวก็ตามกันได้วุ่นเลยทีเดียวเมื่อวานนี้พี่ดูเลยตัดสินใจช่วง 5 โมงเย็นของเมื่อวานนี้ค่ะนัดนักข่าวเลยเพื่อชี้แจงนะคะแล้วก็พี่ดูก็ตอบด้วยสีหน้าสบายๆนะคะว่าหลังจากที่แต่งงานกับคุณอุ๋ยอาทิตยาภรรยามาร่วม 15 ปีก็ไม่เคยนอกใจแล้วก็อยู่ในวงการมากว่า 22 ปีก็ไม่เคยมีข่าวชู้สาว ยอมรับว่าตกใจกับข่าวแต่ก็เข้าใจได้เพราะตัวเองก็มีชื่อสอเสือนะคะพร้อมกับยืนยันว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวยังดีอยู่ส่วนข่าวที่ว่าอดีตนางงามคือสาวกวางฟ้ารุ่งยุติธรรมมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี 2546 พี่ดูก็บอกว่ารู้จักกันแล้วก็เคยเป็นแขกในรายการแต่ไม่ได้สนิทกันภรรยาเข้าใจดีว่าข่าวไม่มีอะไรค่ะ
งงครับ แต่ข่าวมาได้ยังไงก็ไม่ทราบต้องไปถามสำนักข่าวที่ลงอะครับ ครอบครัวผมปกติดีครับ ทราบแล้วครับ เขาก็ถามว่ามีนางงามจริงเหรอสวยไหม ก็อยากจะเรียนว่าทำงานมา 21 ปีมากกว่านั้นด้วยนะ 22 ปี แต่ยังไม่เคยมีนางงามหรืออดีตนางงามท่านใด แสดงออกถึงความรู้สึกชอบหรือชื่นชอบหรือ นึกชอบผมเลย กวางฟ้ารุ่ง เคยทำรายการเป็นแขกรับเชิญในรายการเราถ่ายกันไปจังหวัดเพชรบูรณ์หลายเดือนแล้วนะครับ มันไม่ได้มีความคิดไปในเชิงชู้สาวเลย แล้วก็ไม่แต่ละคนก็ไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้น เลยมันก็ถามว่าเครียดไหมก็ไม่ได้เครียด แล้วก็จะฟ้องไหมก็ไม่ได้บอกว่าเป็น ก็แล้วครอบครัวก็ไม่ได้เลิกไม่ได้แตกแยก แล้วก็ไม่ได้มีกิ๊กไม่ว่าจะเป็นนางงามหรือไม่ใช่นางงามก็ไม่มี
พี่ดูก็สัมภาษณ์ด้วยแบบว่าสบายๆเพราะว่าไม่มีอะไรจริงๆ
ครับ เคลียร์ชัดเจนนะฮะนี่คือเสียงสัมภาษณ์ของพี่ดูเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนะครับซึ่งนักข่าวบันเทิงหลายสำนักก็อยู่ที่นั่นนะฮะแต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ได้ข่าวมาว่าคุณตุ๊กกับคุณบ๊วยเนี่ยนะครับได้จดทะเบียนหย่ากันเรียบร้อยแล้วซึ่งก็เป็นความจริงนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เวลาประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
11:30 นเมื่อวานครับที่สำนักงานเขตสะพานสูงคุณบ๊วยเชษฐวุฒิกับคุณตุ๊กชนกวนันท์นะครับก็ได้จดทะเบียนหย่ากันที่นั่น ผมได้คุยกับคุณบ๊วยนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณบ๊วยก็บอกว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับจริงๆแล้วทั้งคู่นั้นก็ไม่ได้รู้สึกดีนะครับแต่ว่าจำเป็นจะต้องยุติเรื่องลงนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็พูดจากันอย่างเข้าใจและไม่โกรธกันนะครับคุณบ๊วยยังย้ำอีกว่า ทั้งสองคนนั้นไม่ได้รักลูกน้อยลงนะครับเป็นเรื่องของคุณบ๊วยกับคุณตุ๊กสองคนเท่านั้นและจะไม่มีการแถลงข่าวใดๆอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าคุณบ๊วยบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับส่วนนักข่าวหลายท่านก็ไปตามข่าวที่รายการคันปากนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ไม่พบคุณบ๊วยเพราะว่าวันนี้คุณบ๊วยไม่ได้มีคิวพิธีกรรายการคันปากนะครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ยังอยู่ที่บ้านเดียวกันไหมคะ
ตอนนี้แยกกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคุณบ๊วยก็บอกว่า
ค่ะ
ตอนเช้าๆนะฮะก็ยังเดินทางไปหาลูกก็คือน้องแพรวัย4
ค่ะ
ขวบนะครับแล้วก็ลูกชายวัย1 ขวบนะครับ
ค่ะซึ่งทั้งคู่ก็บอกว่ายังไงก็ไม่แถลงข่าวแน่นอนใช่ไหมคะซึ่งทางคุณตุ๊กเองเนี่ยนักข่าวก็พยายามที่จะติดต่อสัมภาษณ์แต่ว่าคุณตุ๊กเนี่ยโอนสายโทรศัพท์ให้กับผู้จัดการส่วนตัวและบอกว่าตอนนี้คุณตุ๊กเนี่ยก็เครียดเล็กน้อยนะคะช่วง 2-3 วันนี้ก็คงจะไม่ออกงานที่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้ก็เรียกว่า
ครับ ครับ
ถ้าพูดจริงๆแล้วก็คือจบแต่ว่าก็จบแบบว่าเข้าใจกันไม่มีเรื่องของการไปฟ้องร้องศาลถูกไหมคะ
ไม่มีครับ
ตกลงกันได้เรียบร้อยในเรื่องของการเลี้ยงดูลูกแล้วก็สินสมรส
ตกลงกันได้เรียบร้อย ครับนะแต่เห็นข่าวบอกว่าคุณตุ๊กเมื่อวานนี้ไปตรวจสุขภาพนะครับไม่ได้ว่าไม่สบายนะครับที่เกิดจากเรื่องนี้นะฮะ
นะคะ ใช่ แต่ ค่ะมาดูอีกข่าวหนึ่งนะคะหลังจากที่มีข่าวมานานว่าวงร็อกแถวหน้าของเมืองไทยค่ะวง Big Ass นะคะวงแตกเพราะมีปัญหากันภายในวงค่ะก่อนหน้านั้นทีมงานก็ออกมาบอกว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อาจจะมีการเปลี่ยนนักร้องนำในเร็วๆนี้นะคะล่าสุดวง Big Ass ก็โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ค่ะทำนองว่าจะมีการเปลี่ยนตัวนักร้องนำของวงเนื่องจากพี่แดกนักร้องนำได้เดินทางมาถึงจุดอิ่มตัวทางดนตรีแล้วและอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าสมาชิกวง Big Ass ที่เหลืออีก4คนก็จะเปิดอัลบั้มใหม่พร้อมกับเปิดตัวนักร้องใหม่ด้วยนะคะเมื่อวานนี้ได้รับการยืนยันจาก Big Ass นะคะพี่แดก Big Ass ค่ะบอกว่าตัดสินใจถอนตัวจากวงในครั้งนี้ เพราะว่าขอหยุดพักงานเพลงในช่วงนี้ก่อนแล้วหันไปเอาดีทางด้านธุรกิจร้านขายมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ยืนยันว่าไม่มีปัญหาภายในวงเพราะยังไงก็เป็น Big Ass อยู่ส่วนตัวรู้สึกเป็นห่วงเพื่อนๆกับการเริ่มทำงานใหม่ด้วยความกดดัน
พูดถึงขอบคุณก่อนหนึ่งขอบคุณแฟนเพลง Big Ass นะจริงๆมันไม่ใช่การแยกทางหรือการหายไปไหนนะฮะมันคือการเบรกอย่างผมเบรกอย่างเพื่อนอาจจะมีโปรเจกต์ที่เขาต้องเดินต่อซึ่งตอนนี้ทุกคนลองทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะกลับมาได้อีกไหมคือผมว่ามันไม่ให้เรื่องยากที่จะกลับมาครับ คือช่วงนี้ผมอยากอาจจะสนุกอย่างนี้เพื่อนอาจจะอยากทำงานให้ออกมาเป็นรูปแบบอย่างนี้คือแรงกดดันทุกด้านมีครับแต่ว่า ก็ลองเปิดใจดูครับ ผมก็ต้องเปิดใจในสิ่งที่เขาทำเขาก็ต้องเปิดใจในสิ่งที่ผมเป็น แฟนเพลงก็ต้องเปิดใจในสิ่งที่ตัวเองจะเจอถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับมาหาที่นี่ผมอยู่ที่นี่ทุกวันครับ
ค่ะหลังจากนี้สมาชิกที่เหลืออีก4คนก็ยังใช้วง Big Ass อยู่เหมือนเดิมนะคะโดยจะมีการกำหนดเปิดตัวซิงเกิลใหม่นะคะในเดือนกันยายนนี้พร้อมกับเปิดตัวนักร้องหน้าใหม่ด้วยค่ะ
ครับ ต้องรอดูนะครับส่วนพิธีสวดพระอภิธรรมศพนักแสดงอาวุโสนะครับคือคุณผจญดวงขจรคืนที่2ที่วัดมะลิเมื่อคืนนี้นะครับทางมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงอาวุโสก็ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยโดยอาต้อยเศรษฐาศิระฉายาครับร่วมเป็นตัวแทนในการไว้อาลัย
พิธีสวดอภิธรรมศพคืนที่ 2 นักแสดงอาวุโสผจญดวงขจรวัย 70 ปี ที่เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ที่วัดมะลิเมื่อคืนนี้ สมัชชาศิลปินแห่งประเทศไทยและสมาพันธ์ศิลปินเพื่อสังคม มูลนิธิสวัสดิการนักแสดงอาวุโส และมูลนิธิศาลาเฉลิมกรุง ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพสวด มีคนบันเทิงดูดอกกระโดน อาจารย์ไพจิตรสุภวารี อาจารย์ชัยชนะบุญโชติและอาต้อยเศรษฐา หนึ่งในเพื่อนสนิทไปร่วมไว้อาลัยซึ่งอาต้อยและลูกๆของท่านต่างบอกว่า สิ่งที่ทุกคนจดจำผจญได้ดี คือความเข้มแข็งอดทนและเป็นคนอารมณ์ดี ผจญดวงขจรเริ่มต้นเป็นนักแสดงทำงานกับท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล มีผลงานภาพยนตร์และละครรวมกว่า 100 เรื่อง ในบทเพื่อนพระเอกและตัวตลก โดยในระยะ 4-5 ปีหลัง ไม่ค่อยได้รับงานเนื่องจากมีปัญหาสุขภาพสำหรับพิธีสวดอภิธรรมศพจะมีไปจนถึงวันที่ 9 กรกฎาคม ที่ศาลาปิยมิตร วัดมะลิ ก่อนจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 10 กรกฎาคม เวลา 17 นาฬิกา โสภิดาสุขันโท รายงาน
สกู๊ปศิลปะวัฒนธรรมวันนี้นะคะไปที่ศาลาเฉลิมกรุงค่ะโรงมหรสพหลวงแห่งแรกของประเทศนะคะปีนี้ก็มีอายุครบ 79 ปีเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
79 ปีสำหรับอายุคนนั้นถือว่าเป็นวัยแห่งความร่วงโรยนะคะ แต่สำหรับ 79 ปีของศาลาเฉลิมกรุง โรงมหรสพหลวงแห่งแรกของประเทศไทย เรียกว่ายังคงไปด้วยความสง่างาม และเต็มไปด้วยความหวังที่จะอยู่คู่กับยุคสมัยค่ะ ซึ่งในปีนี้ยังคงมีศิลปินแห่งชาติและศิลปินอาวุโสหลายท่าน รวมทั้งนักร้องซุปเปอร์สตาร์พี่เบิร์ดธงชัย มาร่วมงานและทำบุญเนื่องในวันครบรอบ 79 ปี 2 กรกฎาคมเช่นเคย โรงมหรสพหลวงแห่งนี้เคยผ่านทั้งช่วงเวลาที่รุ่งเรืองถึงขีดสุด วันเปิดวันแรกมีผู้คนหลั่งไหลไปกันอย่างเนืองแน่น จนรถรางต้องหยุดชะงัก และยุคซบเซาถึงขั้นต้องหยุดปรับปรุงกิจการในปีพ.ศ. 2534 เนื่องจากโรงภาพยนตร์ในห้างสรรพสินค้าผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดและเปิดดำเนินการอีกครั้งในปี 2536 จนถึงปัจจุบัน โดยไม่มีการฉายภาพยนตร์อีกต่อไป แต่มีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ทั้งการประกวดขับร้องเพลงชิงถ้วยพระราชทาน การแสดงทางวัฒนธรรม คอนเสิร์ตจากศิลปินลูกกรุงชื่อดัง คอนเสิร์ตรวมเพลงอมตะทั้งไทยและต่างประเทศ รวมไปถึงโขน ศาลาเฉลิมกรุงทุกวันนี้จึงไม่เงียบเหงานัก
ถวายผู้มี
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินท่านก็ให้นโยบายไว้ว่าขอให้ อนุรักษ์ไว้ แต่ท่านก็ให้ข้อคิดว่าการรักษาเนี่ยไม่ใช่มุ่งหน้าแบบโบราณไม่ยอมเป็น conservative ไม่ใช่ให้พัฒนาแล้วก็ให้มันไปกับยุคสมัย
ในเมื่อศาลาเฉลิมกรุงอายุร่วม8 ทศวรรษไม่ได้ทิ้งตัวเองไว้กับรูปแบบเดิมโดยไม่พัฒนา คนรุ่นใหม่ก็น่าจะลองเข้าไปสัมผัส แล้วก็อาจจะพบกับความประทับใจอย่างคาดไม่ถึง สายฝนชีช้างรายงาน
ไปที่จานดารากันบ้างครับวันนี้เป็นจานโปรดของพี่เป็ดเชิญยิ้มครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับน้องเจนี่แสนจันทร์คนสวยอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมเว้ยคุณผู้ชมค่ะ เจ้าของจานดาราวันนี้เป็นนายกค่ะคุณพี่ ตายแล้วพระเจ้าวันนี้เป็นจานนักการเมืองเอาแล้วพี่ไปไหนอะพี่ ไว้หนูล้อเล่นเขาเป็นนายกตลกพูดเรื่องนักการเมืองไม่ได้เลยเอาไปหมดเลย
อร่อยเหาะเลยเมนูโปรดต้องไปที่ร้านส้มตำศรีนครินทร์44 เป็นอาหารอีสานที่อร่อยมากๆส้มตำแหมพูดแล้วน้ำลายเขาจะไหลส้มตำปูม้าลองไปทานกันนะครับถ้าใครอยู่แถวนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวผมไปทุกครั้งต้องสั่งทุกครั้งเลยส้มตำปูม้าอร่อยจริงๆแซ่บ
ร้านส้มตำค่ะอยู่ศรีนครินทร์ซอย 44 ค่ะ ตอนนี้จะได้อยู่กับคุณสาครแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ที่ร้านส้มตำเนี้ยเปิดปิดกี่โมงคะ
เปิด 10 โมงเช้าปิด 4 ทุ่มค่ะ ทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดนะคะ
ค่ะ พูดถึงจานดาราวันนี้บ้างดีกว่านะคะ ว่าอย่างส้มตำปูมานี่พิเศษยังไงคะ
พิเศษคือเป็นปูม้าที่สด แล้วเราก็เอามาดองเองนะคะจะสดมากเลย นอกจากส้มตำปูม้าแล้วก็มีส้มตำปูไข่ดองนะคะส้มตำทะเลกรอบส้มตำอิตาเลียนเรามีส้มตำหลายหลากนะคะ
เรียกได้ว่าทุกอย่างเนี่ยเด็ดทั้งนั้น
ทั้งนั้นเลย
ต้องไปลองแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสาครมากๆขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ ไปชิมกันเลยค่ะ ส้มตำที่นี่นอกจากเส้นมะละกอจะบางกรอบรสจัดจ้านถึงรสส้มตำแล้ว ยังมีปูม้าเย็นสดเนื้อใสคลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นอย่างดี ต้องมาที่นี่เจนี่ confirm ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจนี่ต้องขอขอบคุณคุณสาครคุณเป็ดและน้ำแร่ธรรมชาติ 100% ใหม่เจริญร้ามากๆค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้ากับน้องเจนี่แสนจันทร์สวยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะไปต่อกันที่โต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะเคป๊อป
สวัสดีครับพี่จ้อครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมก็มีผลงานหนังสือใหม่มาฝากคุณผู้ชมถึง 2 เล่มด้วยกันครับ เรามาเริ่มกันที่เล่มแรกกันก่อนนะครับ กับผลงานของศิลปินวงร็อกชื่อดังอย่างวงคิสครับ สองสมาชิกวงคิสวงร็อกชื่อดังในอดีตที่มีความเป็นเอกลักษณ์ด้วยการทาสีบนใบหน้า และการแต่งกายที่เหมือนกับหลุดมาจากหนังสือการ์ตูน ล่าสุดนะครับก็ได้เปิดตัวหนังสือที่มีชื่อว่า Monster ที่เก็บรวบรวมภาพความประทับใจตลอด 40 ปีบนเส้นทางสายดนตรีมาให้ชมกันครับซึ่งจะให้เหมือนกับหนังสือธรรมดาทั่วๆไปก็คงจะไม่ใช่วงคิสนะครับ ดังนั้นเขาจึงจัดทำหนังสือให้มีขนาดเท่ากับโต๊ะกาแฟ น้ำหนักรวม 18 กิโลกรัม สูง 3 ฟุต ส่วนสนนราคาก็อยู่ที่ 4,299 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 130,000 บาท ซึ่งเบื้องต้นก็ทำเพียงแค่ 1,000 เล่มเท่านั้น แต่หากได้รับความนิยมนะครับ เขาจึงจะพิมพ์เพิ่มครับ ส่วนผลงานหนังสือเล่มใหม่อีกเล่มนะครับก็เป็นของนักเขียนชื่อดัง J.K. Rowling ผู้แต่งหนังสือวรรณกรรมเด็กชื่อก้องโลกแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองครับล่าสุดนะครับทางสำนักพิมพ์ก็ได้เปิดเผยภาพปกหนังสือนวนิยายสำหรับผู้ใหญ่เล่มแรกในชีวิตของเธอ ที่มีชื่อว่า The Casual Vacancy ซึ่งคาดว่าจะวางขายให้ผู้คนจับจองได้ในเดือนกันยายนนี้ครับ ปิดท้ายเบรกนี้นะครับด้วยเรื่องราวศิลปะเก่าแก่ 2 อย่างของจีนครับเริ่มกันที่ไทจิก่อนครับเมื่อวานนี้เองนะครับเหล่านักแสดงราว 108 ชีวิตต่างพากันสวมชุดตุ๊กตาหมีแพนด้าและมารวมตัวกันเต็มจัตุรัสทราฟัลการ์ณกรุงลอนดอนเพื่อเปิดการแสดงเต้นที่มีแรงบันดาลใจมาจากไทชิซึ่งวัตถุประสงค์ของงานนี้ครับก็เพื่อรำลึกถึงสัปดาห์รณรงค์อนุรักษ์หมีแพนด้าหรือ Panda Awareness Week ที่ต้องการให้ผู้คนนั้นตระหนักถึงความสำคัญของหมีแพนด้าหนึ่งในสัตว์ที่กำลังถูกคุกคามมากที่สุดในโลกโดยผู้คนที่เดินผ่านไปมานะครับต่างก็หยุดดูความน่ารักของการแสดงแพนด้ากันเป็นแถวเลยครับ ปิดท้ายเบรกนี้นะครับด้วยการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของจีนอีกอย่างครับนั่นก็คือศิลปะป้องกันตัวกังฟูที่มาไกลจากจีนแผ่นดินใหญ่และจัดแสดงขึ้นที่ฮ่องกงนะครับโดยเป็นการแสดงกังฟูแบบเส้าหลินและบูตึงซึ่งผู้แสดงก็เป็นเหล่านักเรียนทุนและจัดแสดงไปจนถึงเดือนกันยายนนี้เพื่อส่งเสริมศิลปะการป้องกันตัวอย่างกังฟูให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้นครับซึ่งเด็กนักเรียนบางคนนะครับก็สนใจเรียนกังฟูก็เพราะต้องการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงในขณะที่บางคนก็ต้องการฝึกเอาไว้เพื่อป้องกันตัวเองเมื่อถูกเพื่อนแกล้งแต่ก็มีบางคนนะครับที่เคยดูภาพยนตร์แล้วก็อยากจะเป็นเหมือนบรูซลีนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในแวดวงต่างๆของต่างประเทศที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ครับพี่แหม่มพี่จ้อครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละครับเราพักสักครู่ครับช่วงหน้าครับเชลดอนนะครับซีซั่นที่ 4 มาแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่กลับมาคุยกับดร.แตนจิรายุทธชุษณโชติกรรมการผู้จัดการบริษัทเชลฮัทเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนะครับ